สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะแม่ก็มีไส้มะพร้าวเหลือนะคะ นี่นะคะไส้มะพร้าวแม่ก็คือได้ทำไว้นะคะแล้วก็อยู่ในตู้เย็นนะคะนี่ตอนนั้นแม่ทำขนมต้มนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วทีนี้มันเหลือหนึ่งถุงเนาะเยอะอยู่นะ แล้วทีเนี้ยแม่ก็ไปเก็บใบตองบ้านร้างนะคะ ซึ่งไปกับลูกชายนะคะ ก็ได้มาแล้วก็แม่ก็ ทำการรีดนะคะ ใช้เตารีดรีดเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่า เราต้องการใช้เลยนะคะ มันไม่มีแดดแล้วนะคะ นี่เพิ่งไปเอามาเลยนะคะ ก็ตัดนะคะนี่อันนี้แบบสั้นนะคะ เราจะไว้ข้างในแบบนี้นะคะ และนี่ก็คือแบบยาว นี่นะคะ ไปเอาบ้านร้างมาค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วทีเนี้ยแม่ก็ไป <laughs> นะคะ แถวบ้านนะคะเขาปลูกต้นมะพร้าว นี่ก็ได้มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูส่วนผสมเลยนะคะ อ่ะแม่ไม่ได้เอาน้ำตาลปี๊บมาวางนะ เอ้ยน้ำตาลทรายนะคะมาวาง หรือว่าเพื่อนๆก็ไม่ต้องใช้ก็ได้นะ แป้งก็ส่วนข้างนอกนะคะ ข้างในอ่ะเราเป็นมะพร้าวหวานอยู่แล้วแหละ เราไม่ต้องใส่น้ำตาลนะคะ เดี๋ยวก็จะมีส่วนผสมของกะทินะคะ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร อันนี้แป้งข้าวเหนียวเอาไว้ทำห่อตัวของไส้มะพร้าวนะคะ ที่เราได้ เอามาผัดกับน้ำตาลปี๊บนะคะ ก็จะเป็นสีนี้นะ หวานมากเลยนะคะเพื่อนๆ ทำง่ายๆค่ะ แค่เอามะพร้าวทึนทึกนะคะ เอามานะคะ ตั้งไฟนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ ลงไปก็จะได้แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วอันนี้ก็จะเป็นแป้งที่เราจะกวนนะคะ เอาใส่ด้านนอกนะ นี่ก็จะมีแป้งข้าวเจ้า แป้งมันนะคะ กับกะทิแค่นี้เลย อันนี้จะห่อตัวของไส้นะคะ นี่ ไอตัวของแป้งอ่ะแม่จะใส่หนึ่งถ้วยนะคะ ต่อน้ำกะทิ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร กล่องเล็กนะคะ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ดูตรงไหนได้ หรือว่าสองร้อยอ่าอันนี้สองร้อยมิลลิลิตร โทษทีค่ะ สองร้อยมิลลิลิตร นะ เห็นนะ อ่า แล้วก็อันเนี้ย ครึ่งถ้วยนะคะนาแป้งมันสำปะหลัง อันนี้ก็คือของประเทศมาเลเซียนะคะเพื่อนๆ เขาก็จะนวลเนียนมากเลยนะคะ เดี๋ยวแม่ก็จะขอตัวไปปั้นไส้ไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวมาดูการทำการแป้งที่เราจะเอาไปกวนนะคะ เดี๋ยวเอาไปปั้นก่อนค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาผสมกันเลยนะคะ การทำแป้งกวนแป้งนะคะ อันนี้ก็คือจะใส่แป้งมันลงไปนะคะ แป้งมันเอ่อ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วย อันนี้แป้งข้าวเจ้านะคะ หนึ่งถ้วยตวง แล้วก็นี่ก็คือเกลือหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แป้งข้างนอกมันจะต้องเค็มนะเพื่อนๆ เพราะว่าไส้ตรงกลางจะอันนี้แล้ว แล้วก็อันนี้คือน้ำกะทิที่ สองร้อยมิลลิลิตร เข้มข้นผสมกับน้ำได้ สามร้อยห้าสิบ นะคะ มิลลิลิตร เราก็จะใส่ลงไปในแป้งกวนเลยค่ะ ใส่ไปให้หมดเลยนะคะ เห็นชัดหรือเปล่า หอมมากเลยนะคะ แม่ก็จะใช้ กะทินะคะ ตากะลานะคะ ประเทศมาเลเซียก็เป็นกะทิเข้มข้นหอมที่สุดเหมือนกะทิชาวเกาะนะคะ นี่ คนแบบนี้เลยนะคะ คนให้แป้งนะคะ เข้ากัน นี่นะคะ แล้วก็พักไว้ เดี๋ยวแม่จะมาผสมแป้งข้าวเหนียวค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาใส่แป้งข้าวเหนียวห่อไส้กันนี่เลย มาค่ะ เราจะมาผสมแป้งนะคะ ในส่วนของ แป้งที่เอาไว้ห่อไส้นะคะ เดี๋ยวแม่จะใส่ไปแค่ครึ่งถุงนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะทยอยใส่น้ำเปล่านะคะ นวดเขานะคะเพื่อนๆทยอยนะเพื่อนๆอย่ารีบใส่นะคะ เดี๋ยวมันจะเหลวเกินไปนะ อันนี้แม่ก็กะแป้งนะคะ ให้ได้กับไส้ที่มีนะคะ ทำมากก็เสียดายแป้ง ใครมีน้ำใบเตยก็เอามาแทนน้ำเปล่าเลยนะคะเพื่อนๆ แต่วันนี้เราจะใช้สีขาวนะ ใบเตยแม่ใช้ไปหมดแล้วนะคะ ตอนที่เมื่อครั้งเราทำลอดช่องนะคะ เนี่ยทยอยลงไป แป้งข้าวเหนียวทำง่ายนะคะเพื่อนๆ เกลี่ยเกลี่ยแป้งติดขอบ นี่แค่นี้ก็ได้แล้วนะเพื่อนๆ น้ำยังไม่หมดแก้วเลยนี่ ได้ประมาณนี้นะ นี่ไม่เหลวแล้วก็ ไม่แข็งกระด้างเกินไปนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวแม่จะมา เก็บไว้พักไว้นะคะเพื่อนๆ พักไว้ เดี๋ยวมาดูไส้ที่แม่ได้ห่อไว้กันไอ้ที่ได้ปั้นเป็นลูกไว้นะคะ นี่นะคะไส้แม่ก็จะปั้นประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ไส้ใหญ่ไปก็ไม่ได้เดี๋ยวห่อไม่ได้นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปกวนแป้งกันค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะคนไปให้เขาหนืดขึ้นมานะคะเพื่อนๆ แป้งแค่สองอย่างนะคะ เดี๋ยวมาดูกันตอนมันหนืดนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ พอเรากวนไปแล้วค่ะ แป้งเขาจะหนืดแบบนี้เลยนะคะ นี่ปิดแก๊สเลยค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปทำขนมกันเลย นี่เขาจะหนืดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวแม่จะมาทำการห่อไส้นะคะเพื่อนๆ แผ่แป้งข้าวเหนียวนะคะ ห่อไส้ นี่แบบนี้เลยนะคะ ขนมต้มนะคะ ก็ทำเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ นี่ ห่อให้มิดเลยไม่ต้องให้เนียนมากก็ได้นะคะ เพราะเราจะเอาใส่ข้างในนะคะ ตัวไส้ของเขานั่นเองขนมเทียนนะคะ ก็ทำเหมือนกันนะคะ แค่นี้เราก็ไปห่อใบตองนึ่งได้เลยนะคะ ก็ได้ขนมเทียนแล้วเนาะ โอ้ย ร่วงลูกใหญ่ๆ พูนๆเลยนะคะ ไส้ทำกินเองนะคะ ไม่ต้อง อันนี้นะคะ เขาเรียกอะไรนะ ขยัก <laughs> เขาเรียกอะไร ทำกินเองนะคะ คำโตๆไปเลยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวแม่ก็จะทำให้ดูก่อนนะคะเพื่อนๆ นี่ เดี๋ยวแม่จะมาห่อให้ดูก่อนนะคะ มาค่ะ ตอนนี้อุปกรณ์ครบแล้วนะคะ นี่ ใบมะพร้าวของเรานะคะ ทางมะพร้าว เสร็จแล้วเดี๋ยว แม่ขอซูมนิดนึง <laughs> นี่นะคะ นี่ก็คือไส้ที่เราได้กวนแล้วนะคะ เพื่อนๆก็เอาอันนี้ใส่ไปเลยที่เราปั้นไว้อะ นี่ใส่ไปเลย เดี๋ยวเตรียมใบตองนะคะ เอาด้านนะคะ เดี๋ยวแม่ดูก่อนด้านมันอยู่ด้านไหน อ่า เอาด้าน ด้าน ด้านมันขึ้นนะคะ แล้วก็เอาด้าน ด้านไม่มันลง นะคะ แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็ตักขนมใส่ค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ เดี๋ยวแม่ขอวางก่อนนะ แม่ว่าขนมลูก ขนมแม่ลูกใหญ่ไปเปล่า ร้อนนะคะ เดี๋ยวขอจับจีบดีๆก่อนนะคะเพื่อนๆ อ่า นี่ พอได้จับจีบแบบนี้แล้วนะคะเพื่อนๆ แบบหนึ่งนะคะ อ่า เอาทางมะพร้าว คาดค่ะเพื่อนๆ คาด <laughs> คาดด้านนี้นะคะ นี่ เห็นไหมคะ อยู่มาเลเซียอยากกินอะไรต้องทำกินเองนะคะเพื่อนๆ จะได้ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ นี่ เดี๋ยวยังไงแม่ก็จะทำต่อนะคะ จนหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ แม่ทำการห่อเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมา เอาไปนึ่งกัน เดี๋ยวตอนนี้ขอตัดตกแต่งก่อนนะคะ ลูกมันเริ่มมาเพิ่มเลยนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้แม่ก็ตั้งน้ำแล้วนะคะ เดือดแล้ว เดี๋ยวเรา ที่นึ่งแม่ก็เล็กนิดเดียวนะ ทยอยนึ่งนะคะเพื่อนๆ เราจะใช้ไฟกลางในการนึ่งนะคะ อย่าใช้ไฟแรงนะ เดี๋ยวขนมมันจะทะลัก เดือดจัดไม่ดี นี่ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวแม่ก็ขอตัวเอาไปนึ่งก่อนนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ นี่นะคะ ขนม ขนมห่อไส้ของแม่นะคะ ขนมใส่ไส้ไม่ใช่ห่อไส้ ใส่ไส้นะคะ นี่ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ได้สิบเก้าลูกนะคะเพื่อนๆ ยังไงเดี๋ยวแม่เอาไปนึ่งก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ สุกแล้วนะคะ เซตแรกนะ เดี๋ยวเราก็จะเอาออกพักก่อนค่ะเพื่อนๆ โอ้ยร้อนร้อนร้อน เดี๋ยวจะเอา เซตต่อไปนะคะ ลงไปนึ่ง นึ่งก็ได้ทีละนิดเดียวนะ เดี๋ยวนึ่งเสร็จนะคะ มาดูตอนนะคะ ข้างในกันเดี๋ยวที่มีอยู่ให้เขาเย็นก่อนนะคะ เสร็จแล้วใบตองเหลือนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ตัวของ ไส้ก็เหลือนะคะ เดี๋ยวแม่จะทำ ขนมเทียนนะคะ นี่เลย เดี๋ยวมาดูกันค่ะ นี่นะคะ ตัวของใบตองที่เหลือนะคะ เหลือเยอะเลยนะคะ เราจะเสียดายเขาเนาะ ทั้งไส้แล้วก็แป้งก็เหลือนะคะ และนี่ก็คือ น้ำมันพืชนะคะ หรือเพื่อนๆมีน้ำมันหมูก็ได้นะคะ เราจะเอามาใส่ใบตองนะคะ นี่ทำขนมเทียนนะคะ เขาจะได้ไม่ติดนะคะ และนี่ก็คือแป้งนะคะ คุมไว้นะคะ นี่ ทำไว้แล้วนะคะ ไส้ที่เหลือที่ปั้นไว้เมื่อสักครู่ เดี๋ยวแม่ก็จะเอามา ปั้นกันเลยค่ะ นี่นะคะ ง่ายๆเลยนะคะเพื่อนๆ ลูกจะใหญ่ <laughs> ลูกใหญ่มากค่ะบอก เพราะว่ามันเป็น เราเอาไปทำอะไรนะ ขนม ใส่ไส้เมื่อสักครู่นะ นี่ เสร็จแล้วเราก็คลี่ใบตองออกค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็จะทำตัวของนี้นะคะ เอาด้าน ด้านนิ่มนะเพื่อนๆ มันจะมีด้านนิ่มกับด้านแข็งนะ นี่ใส่ลงไปเลย พับนะคะ พับหัวนะคะ พับหางนะคะ กินกลางตลอดตัวนะคะ นี่ อันนี้ก็ซ้อนด้านในนะ นี่ใบตองแม่ก็นิ่มมาก นี่ ยัดลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ ขนมเทียนนะคะ นี่ขนมเทียน ขนมเทียน เดี๋ยวเราก็จะเอาไปนึ่งนะคะ เดี๋ยวทำไส้ ทำลูกต่อไปนะคะ เสียดายของนะเพื่อนๆ นี่ไส้ทะลักทะลวงเลยนะคะ นี่ จับ ทำเป็นกระสวยนะคะ นี่ อันนี้ก็ด้านในนะคะ นี่เลย ทำง่ายๆนะคะเพื่อนๆ นี่ จับยัดลงไป นี่ เสร็จแล้วเดี๋ยวแม่ก็จะทำให้หมดเลยนะคะ แล้วก็เราก็จะเอาไปนึ่งต่อจากขนมยัดไส้นะคะ นี่ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวแม่เอาพัดลมเป่านะคะ ให้เขาเย็นตัวนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวแม่มาแกะดูข้างในกันค่ะ นี่ค่ะ ขนมเทียนของแม่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้แค่นี้เองนะคะ นี่ ร้อนๆเลยเพื่อนๆเพิ่งเอาออกมา และนี่ก็คือขนมใส่ไส้ของแม่นะคะ อันนี้ก็ แม่เปิดพัดลมนะ เขาก็เย็นละ ทำได้แค่นี้ก็ ถือว่าโอเคแล้วนะคะเพื่อนๆ แม่ว่านะ เดี๋ยวแม่จะมาชิมให้ดูนะ นี่ นะคะ อาจจะแบบว่า โอ้มันเหนียว อาจจะแบบว่ายังไงดีอะ ไม่ได้แบบเหมือนที่เขาทำขายเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวแม่จะขอชิมนิดนึงนะคะ ดูไส้ ว้าว อืม แป้งตัวนี้มันจะเค็มๆ เค็มแบบปลาแรมปลาแรมนะคะเพื่อนๆ กินกับไส้อ่ะ เข้ากันมาก อืม อร่อยเลยนะคะเพื่อนๆหายอยากเลยนะคะ สำหรับขนมเทียน แม่จะแกะให้ดูอันหนึ่งมันร้อนอยู่นะเพื่อนๆมันยังไม่เย็นนะ แต่มันสามารถแกะได้ เดี๋ยวเขาแกะร้อน ว้าวนี่ ขนมเทียนออกมาสวยเลยเพื่อนๆดึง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 นี่ นี่นะคะ นี่ ดูไส้ทะลักทะลวงเลยเพื่อนๆ มันก็เป็นแป้งข้าวเหนียวธรรมดานี่นะคะ ใส่ไส้มะพร้าว ว้าว ร้อนอ่ะเพื่อนๆ <laughs> ร้อน อืม กินได้ทีละนิดนะคะร้อน แต่เหนียวหนึบหนับอร่อยมาก นี่เดี๋ยวจะกินให้หมดเลยนะคะ แต่มันร้อนอยู่นะขอพักก่อน ยังไงเดี๋ยวแม่ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะ นี่นะคะ แม่อยากทานอะไรนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะอยากกินต้องได้กินนะคะเพื่อนๆฝากคลิปไว้ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่ด้วยค่ะเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย